สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP นะครับพบกันกับผมเช่นเคยครับในช่วงค่ำๆนะครับจะค่ำหรือไม่ไม่รู้นะครับแต่อัดคลิปรายการอยู่ตอนนี้ก็ประมาณ5โมงกว่าๆเหมือนฝนจะมานะครับกว่าจะได้ดูคงจะประมาณ2ทุ่ม3ทุ่ม4ทุ่มไปนู่นแหละนะฮะทุกคนแล้วก็ช่วงสักสายๆประมาณ9โมง10โมงก็เจอกันในรูปแบบของพอดแคสต์นะครับสุดสัปดาห์นี้เกมการแข่งขันนะครับสำหรับ MotoGP สนามที่ 5 ที่เลอมองสกิตในฝรั่งเศสนะครับโปรแกรมตารางเวลาการแข่งขันจัดให้เรียบร้อยนะครับในหน้าชุมชนนะครับเลื่อนลงไปหน่อยนะในหน้าชุมชน YouTube ตรงนี้นะครับแถบหน้าชุมชนมันอยู่ด้านบนของหน้าจอนะครับเพื่อนๆนะครับมันจะมีวิดีโอมีชุมชนมีนู่นมีนี่อะไรต่างๆเนี่ยนะครับอยู่ด้านบนเลื่อนหาแล้วก็คลิกเข้าไป แต่ให้ง่ายสุดเนี่ยใน Facebook Fanpage นะครับชื่อเดียวกันกับช่องเลย Biker Man คนรัก MotoGP อันนี้มันโพสต์ปักหมุดได้นะครับเข้าไปในเพจ Facebook ของผมปุ๊บมันจะอยู่ด้านบนเลยนะครับนั่นก็คือเป็น โปรแกรมตารางเวลาทุกรุ่นเลยนะครับแล้วก็ดีใจด้วยนะครับใน สนามนี้เนี่ย PPTV HD 36 ถ่ายทอดครับแต่จะถ่ายทอดแค่การแข่งขัน นะครับแค่การแข่งขันก็คือตั้งแต่รุ่น Moto2 นะครับไปนะฮะประมาณสัก5โมงนิดๆเนี่ยแต่ทุกรอบของการฝึกซ้อมเนี่ยอันนั้นต้องไปดูช่องทางออนไลน์นะครับช่องทางธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นสปอร์ตทีวีไม่1ก็2แหละนะครับที่เราเคยดูกันไปเนาะเอาทุกคนวันนี้ผมเตรียมเรื่องราวของเจ้าหนู Pedro Acosta เนี่ยมาเล่ามาวิเคราะห์มาคุยให้ฟังครับเพราะว่า มีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้น <coughs> กับเจ้าเด็กคนนี้นะฮะมีเรื่องราวที่มันเกี่ยวข้องกับเขาไม่ว่าจะเป็นความคิดเห็นของนักแข่งซึ่งก็มีแต่นักแข่งระดับบิ๊กๆทั้งนั้นรวมทั้ง เรียกว่า <coughs> ความเป็นห่วงเป็นใยครับกับแฟนๆเนี่ยมีแฟนๆเยอะนะฮะสังเกตดูตั้งแต่ขึ้น MotoGP มาเนี่ยพอยกไม่ยกในบ้านเราเนี่ยโอ้โหนะฮะตามกันขึ้นมาเยอะเลยทีเดียวจากที่ ตอนแรกเหมือนแบ่งรับแบ่งสู้อยู่ไง นะครับพอผมได้วิเคราะห์ได้อะไรให้ฟังอาจจะมีเพื่อนๆหลายๆคนที่อาจจะไม่ค่อยอินไม่ค่อยคล้อยตามว่าเอ๊ะทำไมพี่ปุ้ยไปอวยจังเลยยังไม่เห็นแข่งสักสนามเลยอย่างนั้นอย่างนี้ไปใช่ไหมฮะ เห็นแม้ว่าจะคว้าแชมป์โลก Moto2 Moto3 มาเนี่ยแต่ระดับ นักแข่งเรียกว่าใน MotoGP เนี่ยมีแต่ระดับเขี้ยวลากดินระดับแบบว่าโอ้โหนะฮะไม่ใช่ว่าเด็กใหม่มาจาก รุ่นกลางเนี่ยอยู่ๆจะมาทำผลงานปาดหน้าได้แต่สมมติฐานนั้นมันก็ถูกหักล้างไปพอสมควรนะครับเมื่อ4สนามผ่านไปนะครับ Pedro Acosta มีคะแนนสะสมอยู่ในคันที่4เส้นทางการลุ้นแชมป์โลกยังคงเปิดกว้างเพราะว่าตามหลังหัวแถวฮอร์เฮมาตินอยู่ประมาณ20 กว่าแต้มเท่านั้นเอง นะครับถือว่าเรียกว่ามีโอกาสแม้จะยังไม่ชนะแต่มีโพเดียม3สนามติดเลยนะครับสนามที่2ที่โปรตุเกสปอร์ติเมาสนามที่3ที่ออสเตรเลียอเมริกาสนามที่4ที่เฮเรสแม้ว่าที่เฮเรสนะครับในวันเสาร์จะขึ้นโพเดียมมาแบบงงๆก็ตามเนี่ยหมายถึงว่ามีนักแข่งที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยพลาดล้มกันไปเยอะมากฮะเขาเองนะครับก็จากที่จะได้ประมาณคันที่7ที่8อย่างเงี้ยก็กลายเป็นลุ้นโพเดียมและก็จบโพเดียมอันดับที่2ได้ในที่สุดแต่ไม่ว่าจะมายังไงโพเดียมก็คือโพเดียมครับอย่างที่บอกไปนะครับตัวเลขคะแนนมันไม่เคยโกหกเรานะครับว่านักแข่งแต่ละคนเนี่ยผลงานเป็นอย่างไรวัดกันที่ตัวเลขกันดีกว่าเนาะทีนี้นะครับ เอาเป็นความคิดเห็นของ <coughs> ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงเนี่ยนั่นก็คือคนที่ดูแลฝ่ายเทคนิคนะครับหัวหน้าฝ่ายเทคนิคของ KTM เนี่ยก็ออกมากล่าวชื่นชมหรือว่าออกมาอวยนั่นแหละนะฮะว่าเปโดรเนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีความพิเศษมากๆเลย คือเขาขึ้นมาเป็นเด็กใหม่นะฮะแต่ผลงานของเขามันไม่ได้ใหม่ตามโปรไฟล์ของเขาครับ โดยเฉพาะสไตล์การขับลีลาการขับหัวหน้าผอ.ฝ่ายเทคนิคเนี่ยบอกว่า มันมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่โดดเด่นมากๆฮะ มันเป็นสิ่งที่เรียกว่ามองเข้าไปแล้วไม่ค่อยได้เห็นจากสไตล์การขับจากของใครในแบบนี้มาก่อน โดยเฉพาะในการเบรก เขาบอกว่าเปโดรไม่ต้องการเบรกที่มันดีมากนัก หรือภาษาบ้านๆก็คือเฮ้ยเบรกไม่ต้องอยู่ดีมากหรอกอะไรอย่างเงี้ย ถามว่านะครับเหตุการณ์อย่างเงี้ยผมเองก็เคยเป็นนะฮะทุกคน ผมเชื่อว่าเพื่อนๆอาจจะมีบางคนที่เป็นเหมือนผม มีอยู่หลายครั้งในสมัยก่อนที่ผมขี่มอเตอร์ไซค์บ่อยๆเนี่ยผมก็จะได้มีโอกาสขับรถเพื่อนมาฮะ ทีนี้รถเพื่อนมันก็เบรกดีนะฮะเบรกมันแบบว่าดีมาเซ็ตมาดีเลยละของดีเลยแต่เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยชินไม่ค่อยอิน เหมือนประมาณว่าเราไม่ต้องการเบรกที่แบบว่า ไวต่อการสัมผัสเท่าไหร่ มันจะต้องมีการลง dynamic สักหน่อยนึงกับนิ้วเราอย่างเงี้ย ให้มันแบบว่านะครับได้แบบว่ามันแบบว่าพับลงมาหน่อยไม่ใช่ว่าแตะปุ๊บติดปั๊บอย่างนั้นอันนี้เราจะไม่ชิน ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าความรู้สึก feeling เนี้ยมันจะเหมือนกับเปโดรไหมฮะ ทางส่วนของทีมงานเขาบอกนะว่าเนี่ยเขา บอกว่าไม่อยากจะได้เบรกที่มันดีเกินไป นะฮะมันก็แปลกดีแล้วสไตล์ลายของลายการวิ่งก็แปลกด้วยครับ ลายการวิ่งในการเข้าโค้งนี่จะเป็นจุดเด่นมากเลย คือเวลาที่กล้อง onboard ซึ่งกล้องก็มักจะจับเปโดรบ่อยมากนะฮะอาจจะทำให้บางคนหมั่นไส้ก็ได้นะฮะจับบ่อยจริงในบางสนามเนี่ย ทีนี้เราจะได้เห็นจังหวะ onboard ก็หมายความว่ามันเป็นเหมือนเรานั่งซ้อน ไปกับข้างหลังเขาอะเราจะได้เห็นว่าจังหวะที่เขาขึ้นไปกดดันคันอยู่ที่อยู่ข้างหน้านะฮะจังหวะที่จะเข้าไปแซงไปบีบลายอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นการบีบจากข้างในหรือจะเป็นการวนออกจากข้างนอกเนี่ย มันน่าหวาดเสียวฮะ คือมอง onboard เข้าไปเนี่ยแบบเฮ้ยแบบเราต้องแบบว่า ต้องสะดุ้งแทนนะครับว่าไม่กลัวมันจะไปทิ่มคันข้างหน้าเลยหรือ ซึ่งแน่นอน4สนามผ่านมายังไม่เคย แต่เราก็คาดหวังว่าไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นนะฮะทุกคนแต่มันก็หวาดเสียวจริง นะครับทุกคนลองย้อนไปดูเนี่ยมัน จังหวะ <coughs> ขยับเข้าไปเนี่ยโหแบบถ้าเกิดว่าคันข้างหน้าเขาช้ากว่าเดิมหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ตู้มเลยเหรอนะครับนั่นก็คือความหวาดเสียวนั่นก็คือลายการวิ่งที่มันโดดเด่นเกินไป ก็มีข่าวลือนะฮะว่า KTM เนี่ยแอบไปเซ็นเขาเนี่ยขึ้นทีมโรงงานเรียบร้อย แม้ก่อนหน้านี้พิทไบเลอร์นายใหญ่จะออกมาบอกว่า คือข่าวลือมาตบข่าวลือนั่นแหละนะครับมาต่อกับข่าวลือบอกว่า เอ๊นะครับแจ็คมิลเลอร์จะอยู่รอดปลอดภัยไหมครึ่งฤดูกาลจะโดนสับเปลี่ยนตัวหรือเปล่าซึ่งพิทไบเลอร์บอกว่า แผนของเราไม่ใช่แบบนั้น ก็คือจะเอาให้แบบว่าอยู่ในครบทั้งฤดูกาลแหละแต่ไม่ได้บอกนะครับว่าจะสลับไม่สลับ หมายถึงว่าไม่ได้บอกว่าปีหน้าจะสลับไม่สลับ เพียงแต่ว่าไม่สลับกลางฤดูกาลในปีนี้แน่ๆ แต่ก็ข่าวลือก็บอกว่าโอเคนะครับไอ้เรื่องของสลับในระหว่างฤดูกาลไม่เกิดขึ้นก็จริงแต่ปีหน้าเปโดรขึ้นไปแทนแจ็คแน่นอนเขาว่ากันไปตามนั้นนะครับ แน่นอนนะว่ามันเป็นความกดดันที่ส่งผ่านไปถึงแจ็คอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วนะครับความกดดันนี้มันไม่ได้ ส่งมาแค่แจ็คนะมันส่งไปยังแบรดบินเดอร์ด้วยนะฮะเอ๊ะทำไมมาเกี่ยวอะไรกับแบรดทุกคนครับใน4คนตอนนี้ KTM ดีที่สุดก็คือเปโดรครับ เขามีคะแนนสะสมนำแบรดบินเดอร์อยู่ถึง10แต้มฮะ แต่หนักสุดเลยคือแจ็คมิลเลอร์ครับนำอยู่ถึง47แต้ม นี่ทีมโรงงานนะหนักสุดมากกว่าเดิมคงเป็นออกุสโต เฟอร์นันเดสครับอันนั้นไม่ต้องพูดถึงนะฮะหนักเลยล่ะ แต่นะครับทำไมถึงส่งผลไปถึงแบรดทุกคนทราบดีใช่ไหมครับว่าแบรดบินเดอร์นั้นเป็นนักแข่งที่ KTM เขา แบบว่าไว้เนื้อเชื่อใจมากเป็นตัวฝากความหวังเลย เขาถึงขนาดว่าเซ็นสัญญาให้แบรดเนี่ยล่วงหน้าตั้งเนิ่นนานตั้งแต่ปีที่แล้วฮะ ก็คือ อยากจะหวังว่า <coughs> นักแข่งชาวแอฟริกาคนนี้เนี่ยฮะแอฟริกาใต้คนนี้เนี่ยจะนะครับพา KTM เนี่ยขึ้นมาลุ้นในโอกาสที่จะเรียกว่ามีสิทธิ์ที่จะเป็นหนึ่งในผู้ท้าชิงแชมป์โลกอะไรประมาณนั้น แต่นะครับท้ายที่สุดแล้วการมาถึงของเปโดรทำให้กลบรัศมีของแบรดบินเดอร์เลยฮะ แบรดอาจจะโอเคนะครับมีสิทธิ์ได้ลุ้นทำให้แฟนๆ KTM เนี่ยใจ เรียกว่าใจชื้นเลยนะฮะในสนามแรกเพราะว่ามีโพเดียมเอาจริงๆจะบอกว่าต่อสู้เพื่อหัวแถวได้ทั้งวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับแต่มันก็เกิดขึ้นแค่สนามแรกพอสนามที่2 3 4เนี่ยกลายเป็นว่าเปโดรนะครับที่มาเป็นพระเอกของทีมแทนและก็คะแนนสะสมก็นำแบรดอยู่10แต้มนั่นเองนั่นคือตัวเลขนะฮะที่มันเกิดขึ้น ทีนี้ถ้านะครับแบรดสูญเสียอิทธิพลตรงนี้ไปเนี่ย อนาคตการเซตรถอะไรต่างๆแนวทางการทำรถเนี่ย มันจะไม่ได้ออกมาทางเขาสิฮะถูกไหม แน่นอนครับทุกค่ายเขาก็ต้องใช้สูตรนี้แล้วล่ะมันว่ากันไม่ได้นะ ใครที่ผลงาน ดูดีมีความหวังที่สุดเนี่ย แนวทางของรถนะก็จะออกไปทางคนนั้นโดยหลีกเลี่ยงไม่ได้อีกคนหนึ่งก็จะต้องใช้วิธีการปรับตัวเอา ใช่ไหมฮะมันเป็นเรื่องที่ไม่ต้องคิดลึกกันนะฮะคือ นักแข่งคนไหนประสบความสำเร็จต้องขับสไตล์ไหนมันถึงจะไปได้ดีกับรถตัวเองเนี่ย การพัฒนามันก็ต้องพัฒนาสิ่งที่มันเป็นไปในแนวทางเดียวกันสิฮะถูกปะเขาจะไปพัฒนาสิ่งที่ตรงกันข้ามทำไมในเมื่อนักแข่งคนนี้เขาเรียกว่าไปได้ดี ดังนั้น ถ้ามันจะไม่กระทบกับแบรดนะฮะหรือจะไปกระทบกับนักแข่งคนไหนก็แล้วแต่นะฮะในทีมเนี่ย ก็คือสไตล์การขับมันจะต้องใกล้เคียงกันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เพื่อนๆลองมองดูแบรดบินเดอร์กับเปโดรมีความใกล้กันไหม ผมว่าก็มีอยู่นะฮะจะบอกว่าไม่ใกล้ก็ไม่เชิงครับ สไตล์การเบรกเพราะว่าแบรดเป็นนักแข่งที่เบรกได้เขาเรียกว่าดุดันนะฮะพอๆกับเปโดรนี่เป็นสิ่งที่ผมมองเห็น นะฮะ การออกตัวถ้าเกิดว่าไม่โดนใคร ขวางใครอะไรเนี่ยอันนี้แบรดน่าจะดีกว่าตามประสบการณ์นะครับพูดถึงเรื่องของการออกตัวนะ แต่นะครับถ้าพูดถึงการขับโดยรวมทั่วๆไปเนี่ยจุดเบรกนะครับหรือมันอาจจะเป็นที่ character ของรถก็ได้นะฮะที่มันทำให้นักแข่งในเบรกได้ดีขึ้นนั่นเองนะ ทีนี้นะครับมาดู สิ่งที่นะครับนักแข่งคนอื่นเขาสื่อสารกันออกมาเอาเป็นอดีตแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่อย่างพ่อหมอครับ The Doctor วาเลนติโน รอสซี่นะฮะ ในฐานะที่เข้าไปชมการแข่งขันอย่างใกล้ชิดในเฮเรสนะครับก็พูดนะครับบอกว่า ก็เข้าใจนะฮะว่าเปโดรเนี่ยเขา เป็นนักแข่งที่มีศักยภาพสูงอยู่แล้วเป็นนักแข่งที่สร้างความแตกต่างได้นะครับเขาเป็นแชมป์ Moto2 Moto3 มาเนี่ย แต่พ่อหมอก็ยอมรับนะครับว่าไม่คิดว่า ความสำเร็จเนี่ยจะมาหาเขาได้เร็วขนาดนี้ นั่นคือสิ่งที่พ่อหมอสื่อสารกันออกมาแต่มันก็เป็นสิ่งที่ดีครับลอสซี่บอกว่าพวกเราก็จะได้ติดตามดูนะครับว่ายังไงแต่พ่อหมอก็ย้ำว่าเนี่ยผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าเด็กคนนี้ มันจะไปลงเอยยังไง อยากจะรู้นะครับเห็นฟอร์มมันขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับอยากจะรู้ว่าจะไปสิ้นสุดยังไงกล่าวแบบเอ็นดูนะฮะเพราะว่า ผมคิดว่าไม่มากก็น้อยนะฮะรอสซี่น่าจะมีความคิดที่ว่าเหมือนเห็นภาพตัวเอง ในวัยรุ่นนะฮะ รอสซี่เองขึ้นมาก็ราวๆนี้แหละครับขึ้นมาแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับถ้าย้อนหลังไปตั้งแต่ช่วงยุค 2000 นะครับขึ้นมาแล้วก็ต่อสู้กับนักแข่งรุ่นพี่แล้วก็แบบว่าห้าวมากนะฮะแล้วก็ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยคงจะมองเห็นตัวเองนะครับถึงได้วิพากษ์วิจารณ์ไปในมุมนั้นนะครับไม่ใช่แต่เพียงรอสซี่หรอกครับแฟนๆหรือผมเองเนี่ยก็อยากเห็นว่า เจ้าตัวนี้จะไปลงเอยที่ไหนยังไงนะครับที่พุ่งเป็นกราฟที่พุ่งขึ้นอยู่เนี่ยนะครับจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหน นะครับจะเป็นเจริญรอยตามรอสซี่ได้ไหมหรือว่ายังไงก็เวลาไม่โกหกเราแน่นอนอยู่ที่ว่าเราจะอดทนรอมันหรือเปล่านะฮะทุกคนทีนี้ มาดูที่ฟรานเชสโกบัญญายานะครับแชมป์โลก2สมัยแชมป์โลกคนล่าสุดนะครับก็ออกมากล่าวชื่นชม Pedro Acosta นะครับเปโก้ไม่ได้ชื่นชมอย่างเดียวนะ แล้วนะครับนำสไตล์วิธีการขับของเปโดรเนี่ยไปศึกษาไปเรียนรู้ด้วยโอ้โหนะครับไม่ธรรมดานะ เปโก้เป็นคนที่มี mindset ที่ดีนะฮะคือเขาเป็นคนที่ไม่ได้น้ำเต็มแก้วนะเขาพร้อมที่จะเปิดรับนะครับ แม้ว่าแนวทางนั้นจะมาจากนักแข่งที่ไม่มีประสบการณ์เทียบเท่าเขาหรือเป็นนักแข่งรุ่นน้องเป็นนักแข่งน้องใหม่อย่างเงี้ยเห็นไหมล่ะ เปโก้ กล่าวชื่นชมเปโดรนะครับว่ามีสไตล์การขับที่น่าสนใจโดยเฉพาะการเข้าโค้ง เขาเข้าโค้งด้วยความมั่นใจไม่ตื่นตระหนกตกใจไม่กังวลอะไรขอแค่ได้สนุกไปกับมัน แล้วเขาก็ไปได้เร็วจริงๆเขาไปได้ดีกับสไตล์ของเขาที่เป็นไป KTM ก็ถือว่าแข็งแกร่งแบบน่าสนใจมากในปีนี้เปโก้ก็เลยบอกว่าตอนนี้ผมกำลังเรียนรู้การเข้าโค้งของเปโดรอยู่ เพราะว่าวิธีการที่เข้าไปหาโค้งเนี่ยมันจะทำให้คุณไปได้เร็ว นะครับมันก็หลายอย่างนะฮะการเข้าโค้งเนี่ยนะหลายอย่างคือมัน ควบคุมนะครับ control เนี่ยเบรกก่อนที่จะไปถึงโค้งก็ต้องเบรกก่อน ยิ่งถ้าคุณเบรกได้ดีเท่าไหร่นะครับคุณก็จะเรียกว่าเข้าโค้งได้ดีเท่านั้น ผมภาษาส่วนตัวของผมมองว่าการเบรกหมายถึงการแต่งตัวก่อนที่จะเข้าไปในโค้งเนี่ยถ้าคุณแต่งตัวได้ดีเท่าไหร่คุณก็จะผ่านโค้งนั้นไปได้ด้วยความราบรื่น แล้วก็การใช้ร่างกายได้ดี นะฮะ อันนี้ก็คือหัวหน้าทีมเขาก็ชมมานะครับว่าเขาจะใช้ทุกส่วนของ body ของร่างกายเนี่ยนะครับแบบว่าในการที่จะควบคุม control รถ นี่คือสิ่งที่ยากนะฮะ ปกติเราอาจจะมองว่านักแข่งที่ทำอย่างนี้ได้น่าจะเป็นนักแข่งที่ตัวเล็กๆเราเรียกภาษาบ้านๆว่าเป็นการโหนรถ อันนี้มันเป็น Japanese style ไม่ใช่ขออภัยเป็น Spanish style นะฮะนักแข่งสเปนเนี่ยจะชอบโหนรถเพราะว่านักแข่งสเปน อาจจะมีคนที่ตัวใหญ่นะฮะแต่คนตัวเล็กก็เยอะแต่คนตัวเล็กเนี่ยจะโหนรถเก่งอย่าง พวกมาตินพวก ท็อปกันหรือแม้กระทั่งมาร์คมาร์เกสอย่างเงี้ยก็จะใช้ body นะครับในกลมกลืนแบบจะต้องโหนนะ ในขณะที่คนที่ ตัวสูงขึ้นมาหน่อยนะครับอาจจะแบบว่าไม่ได้โดดเด่นเรื่องนี้เปโดนะครับอาจจะอายุน้อยสุดใน track ตอนนี้ก็จริงนะครับแต่ผมว่าเขามีแววที่จะสูงขึ้นนะด้วยอายุแค่19เนี่ยแล้วในตอนนี้ก็เริ่มที่จะแบบว่ากระดูกกระเดี่ยวเริ่มที่จะยืดแล้วล่ะ นะครับดังนั้นไม่ใช่คนที่ตัวเล็กที่สุดอะนะแต่เขาก็เรียกว่ามีสไตล์การขับที่แบบว่าใช้ body นะดึงนะฮะโหน รถในตรงนี้นะชัดเจนซึ่งสิ่งนี้หัวหน้าทีมก็มองนะครับว่ามันเป็นจุดเด่นที่ทำให้เขาควบคุม control รถได้ดี แม้ว่าจะเป็นจังหวะที่ออกจากโค้งนะครับที่เหมือนจะหลุดแต่ก็ไม่หลุดแล้วก็ไปได้เร็วขึ้นก็คือไม่สูญเสียเวลานะฮะสามารถที่จะเปิดคันเร่งโดยทันทีระหว่างที่ออกจากโค้งแล้วก็เอารถให้อยู่บังคับรถให้อยู่ในขณะที่ล้อหน้าเนี่ยจะลอยนิดๆเนี่ยก็สามารถที่จะควบคุมนะครับบังคับแฮนด์บังคับอะไรได้ แล้วก็ อยู่ในโค้งนะครับก็จะมีลายการวิ่งที่แปลกๆที่สามารถที่จะกดดันคู่แข่งได้ นะครับดังนั้นนะครับ เปโก้เองหรือจะเป็นใครเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าจะต้องวิ่งตามหลังเปโดรแล้วเนี่ยศึกษาได้นะครับแต่ จะให้ไปวิ่งตามเปโดรเนี่ยก็ต้องระวังดีๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าลายวิ่งของเจ้าหมอนี่มันแปลกประหลาด นะครับเดี๋ยวไปวิ่งตามแล้วเดี๋ยวจะ วิจัยกรวดวิจัยฝุ่นไป <laughs> อันนี้แซวๆหยอกๆกันไปนะฮะทุกคนนะจริงๆก็มีนักแข่งหลายๆคนนั่นแหละนะครับที่ กล่าวชื่นชมนะครับพูดถึงวิพากษ์วิจารณ์นะครับในเรื่องบวกๆเกี่ยวกับเจ้าหนูคนนี้ทีนี้นะครับประเด็นสุดท้ายนะฮะเราจะพูดถึงเส้นทางนะครับในสุดสัปดาห์นี้ที่เลอมองจะเป็นอย่างไรหลังจากที่ การแข่งขันใน home race ที่บ้านเกิดเนี่ยแม้ว่าจะขึ้นโพเดียมแต่ก็ยังมีจุดที่พลาดอยู่นะครับ เปโดรพลาดอะไรนะฮะในเฮเรสก็คือ grid start นั่นเองครับเขาควรจะทำได้ดีกว่านี้แต่เขาไปล้มในรอบ qualify แล้วก็จบในอันดับที่10นะครับซึ่งเป็นการสตาร์ทในกลุ่มกลางๆมันอันตรายฮะ แล้วมันก็อันตรายจริงครับ แม้ว่าเขาจะไล่แซงนักแข่งหลายคนได้ในวันอาทิตย์นะครับแต่กว่าจะขึ้นมาได้ในแต่ละตำแหน่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะยิ่งสนามเฮเรสเป็นสนามที่แซงกันยากอยู่แล้วใช่ไหมล่ะดังนั้นนะครับเขาก็ยอมรับนะฮะว่าเขาพลาดตรงนี้เขาไม่ควรที่จะไปล้มในช่วง qualify เลยช่วงเวลาสำคัญแบบนั้นเนี่ย แล้วเขาไปเบียดไปปะทะกับโยฮันซาโก้ในวันอาทิตย์ครับแล้วก็ล่วงไปคันที่ 18 19 ก่อนที่จะค่อยๆไล่แซงขึ้นมาซึ่งแซงขึ้นมาได้มันก็เต็มที่ได้แค่คันที่ 10นะครับไปไกลกว่านั้นไม่ได้แล้วมันหมดรอบก่อนมันเกิน limit ของยางของรถก่อน ทีนี้มาในเลอมองนะครับเป็นสนามที่เปโดรไม่ได้ประสบความสำเร็จใช้คำอย่างนี้เลยนะครับตั้งแต่รุ่นเล็กรุ่นกลางแล้วฮะ ก็คือมาพลาดไม่มีคะแนนในที่นี่ด้วยครับ แต่มันเป็นสนามที่เขาชอบเขาบอกแบบนั้น นะครับเป็นสนามที่เขาชอบแต่เขาไม่ได้ประสบความสำเร็จเลยดังนั้นมันก็น่าสนใจนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นแถมนะครับที่เลอมองเนี่ยทุกคนทราบดีใช่ไหมว่าจะต้องมาลุ้นว่าฝนจะมาดินฟ้าอากาศเรื่องของกระแสลมเรื่องของอะไรหรือเปล่าเนี่ย ดังนั้นนะครับมันก็มีจุดพลิกจุดเปลี่ยนได้นะครับในวันที่ track มันมีปัญหามันไม่ 100% เนี่ยใช่ไหม KTM ก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของฟ้าของฝนนะครับอาจจะมีผลในการเซตรถของอะไรก็แล้วแต่เนี่ยตรงนั้นเขาก็บอกนะครับว่าเขาจะพยายามนะครับทำให้ดีที่สุดตั้งแต่รอบ qualify คือจะเน้นๆเลย กล่าวอย่างนี้ก็คือเหมือนรู้นะครับว่านี่คือจุดอ่อนของตัวเอง คือจุดแข็งในตอนนี้ชัดเจนนะครับว่าเขาเป็นคนที่แซงคนอื่นได้ดีนะแซงได้ดุดันแซงได้โหดมากแต่โหดก็คือ clean อยู่นะฮะ แล้วก็ป้องกันตำแหน่งได้ดีแซงไปแล้วสามารถที่จะปิดได้เอาคืนยากอะไรอย่างเงี้ยที่เราได้เห็นนะ เลยมองว่าจุดเด่นในการที่จะไล่ทอนลำดับเนี่ยมีแต่มันจะต้องอยู่บน grid start ที่ดีด้วย นะครับไม่ใช่ว่าคุณจะไปแซงคนอื่นเก่งแต่คุณไปสตาร์ทคันที่10ลงไปอย่างเงี้ย บางสนามมันก็ไม่เอื้อนะจะบอกให้บางสนามมันแซงกันยากไง บางสนามคุณรอบนึงคุณแซงได้2คนก็มีนะครับแต่ที่เฮเรสบางทีเห็นไหมเขาจ้องวิ่งตามยานซาโก้อยู่ไม่รู้กี่รอบนะครับกว่าจะแซงได้นะครับนั่นก็คือเป็นจุดอ่อนนะครับที่เจ้าตัวรู้พวกเรารู้นะครับมองเข้าไปในเรื่องของ grid start การ qualify จะต้องทำให้ได้ดีกว่านี้เพราะว่า ศักยภาพเรื่องอื่นเนี่ยมันดีนะครับมันชัดเจนแล้วล่ะนะฮะมันพอจะหวังพึ่งได้แล้วล่ะอย่างการไล่แซงหรือศักยภาพของ KTM ของ RC16 นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับผมลืมไปนะฮะหัวหน้าฝ่ายเทคนิคเนี่ยก็บอกนะครับว่าเปโดรนี่เป็นคนที่ ไม่ได้ทำอะไรกับรถเลยเขาพอใจกับรถมาก หมายถึงว่าเขาไม่ได้ว่าคิดเล็กคิดน้อยนะครับแล้วทีมงานอะไรจัดสรรมาให้เนี่ยเขาจะลองก่อน นี่เป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ให้ข้อมูลได้ตรงโจทย์ได้แม่นยำมากอันนี้ก็ออกมาอวยกันเองนะฮะ หัวหน้าฝ่ายเทคนิคของ KTM เนี่ย ซึ่งเขาดูแลทั้งหมดนะครับก็ไม่ได้ดูแลแต่ Factory นะครับเขาดูแลรถเพราะว่า KTM เขาใช้ RC16 สเปคเดียวกันทั้ง4คนเลย บอกว่า เนี่ยนะครับคือให้อาการบอกอาการรถเนี่ยได้แบบว่าตรงโจทย์มากเป็นอะไรที่น่าทึ่งสำหรับเด็กใหม่ แล้วก็เวลาที่ทีมจัดอะไรให้เนี่ยเขาจะเอาไปลองก่อน เขาลองแล้วนะครับก่อนที่เขาจะให้ความเห็นแบบตรงไปตรงมาได้ก็คือได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้นั่นก็คือเป็นสิ่งที่เป็นจุดเด่นเป็นจุดขายของเขาเลยนะฮะทุกคน นะครับเพื่อนๆครับนี่คือนะครับเรื่องราวที่นำมาฝากนำมาเล่าสำหรับเรียกว่าเป็นขวัญใจของพ่อยกแม่ยกหลายๆคนเลยครับสำหรับเจ้าหนู Pedro Acosta คนนี้เนี่ยท่ามกลางดูคติที่แรงเหลือเกินอาพิเลียก็เรียกว่าชนะการแข่งขันมาแล้วแต่ KTM ยังไม่ชนะเลยแต่นะครับเส้นทางตอนนี้มันเรียกว่าคู่ขี้สูสีกันและ แชมป์โลกเนี่ยยังเปิดกว้างกับทุกคนที่เป็น 7 คันแรกรวมทั้งเปโดรซึ่งตามหลังอยู่แค่ 20 นิดๆเท่านั้นเองนะครับ 20 กว่าแต้มจากฮอเฮมาตินไปเนี่ยก็ยังคงได้ลุ้นแน่นอน มารอดูที่ว่าอีก 4 วัน 5 วันข้างหน้านะครับเลอมองสนามที่เปโดรไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ ใช้คำนี้ได้ครับไม่ค่อยโดดเด่นจริงๆนะจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแฟนๆว่าไงลองให้ความเห็นกันมา วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ ดูแลตัวเองให้ดีนะครับเรื่องของดินฟ้าอากาศเนี่ยไม่มั่นใจดูข่าวชลบุรีนะครับโอ้ตกน้ำท่วมนี่แบบน่ากลัวเลยนะฮะหลายๆพื้นที่รวมทั้งหลายๆจังหวัดกันด้วยนะครับ ทุกคนเช็คดินฟ้าอากาศเช็ค ความปลอดภัยนะครับทรัพย์สินสิ่งมีค่าในบ้านในที่พักที่อยู่อาศัยให้ดีนะครับ ไม่อยากให้ทุกคนนะครับเจอในเรื่องของตรงนั้นนะครับ เงินทองยิ่งหายากในยุคนี้เนาะเดี๋ยวเจอกับผมใหม่นะครับในสายๆพรุ่งนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ